มองตัวเองทุกวัน ฉันคิดเรื่องโชคชะตา เกิดมา ชีวิตต้องการอะไร เป็นคนมีชื่อเสียง มั่งมีเงินทองมากมาย เปล่าเลย ไม่ใช่ที่คิดจะมี
ยังเดินดินเหมือนเดิมฉันฝันไว้ธรรมดา มองหา ชีวิตที่เพียงพอดี
ทำงานการภาระหน้าที่ ไฟดี ทำแต่สิ่งที่สร้างสรรค์ ศรัทธายึดถือในคุณธรรม เชื่อในความดีงาม พร้อมจะเป็นผู้ให้และแบ่งปัน คุณค่า ทางใจ ที่ได้จะทำสิ่งนั้น คือความภูมิใจในชีวิตฉัน มันคือรางวัลที่แสนยิ่งใหญ่ คอยดูแลครอบครัว ด้วยรักและความอบอุ่น เกื้อกูล พี่น้องพ้องเพื่อนด้วยใจ
กำลังใจกับนักสร้างสุข ของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะคะ เพราะว่าน้องๆทุกคนเนี่ยมีโปรไฟล์ได้ผ่านการฝึกอบรมนักสร้างสุขมาแล้ว เข้าใจว่าณวันนี้เราจะได้รับองค์ความรู้ที่มากเพิ่มมากขึ้นเพื่อไปต่อยอด ไปสร้างสุขภาวะในองค์กรของเรา ซึ่ง ถ้าเพื่อนๆเขาได้เห็นตัวแบบแบบอย่างที่ดีของนักสร้างสุขที่เราได้มาเสริมพลังโดยทางสสสเขากรุณาให้ความอำนวยความสะดวกให้กับเราแล้ว เชื่อมั่นว่า เราพวกเราจะสามารถเป็นพลังขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงให้องค์กรให้บุคลากรเรามีความสุขใน การทำงานมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับเพื่อนเพื่อนข้าราชการทุกคนทั้งสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรและสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ผมในนามของผู้บริหารของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้นำองค์กรภาวะสร้างสุขในครั้งนี้นะครับที่ทุกท่านได้เข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับ จาก สามวันที่ผ่านมาเราได้ทำงานร่วมกันเนี่ยผมมองดูแล้วนะครับทุกท่านมีความตั้งใจในการทำงานอย่างมากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับทุกท่านมีความตั้งใจไม่หลบหนีไปไหนนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะให้กำลังใจทุกท่านและขอให้ทุกท่านเนี่ยฮะนำพาองค์กรนะครับของเราไปสู่ความเป็นภาวะที่มีความสุขนะครับไม่ว่าจะไปสุขด้านต่างๆหรือเฉพาะยิ่งความสุขด้านการเงินนะครับอยากให้ทุกท่านได้มีการปรับ ทัศนคติในการใช้จ่ายนะครับแล้วก็ความสุขในด้านการอยู่ร่วมกันของในของของคนในองค์กรนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับหลังจากที่ท่านกลับไปแล้วนะครับขอให้ท่านนำสิ่งที่ได้รับ จากการเป็นประโยชน์ในครั้งนี้นะครับไปทำการ กระจายก็เรียกว่าขยายนะครับเครือข่ายของเราออกไปให้ได้มากที่สุดก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านตั้งใจปฏิบัติหน้าที่และเป็นผู้นำองค์กรที่ดีต่อไปขอบคุณครับ
ค่ะน้องๆนักสร้างสุขนะคะ วันนี้ การที่เรามาอบรมครั้งนี้พี่รู้สึกว่าโอ้โหทุกคนเต็มที่มากๆ แล้วก็หวังว่าการอบรมครั้งนี้จะทำให้น้องอ่ะได้ได้ได้อะไรเยอะๆกลับไปนะคะ ไปกลับไปสร้างความสุข เริ่มต้นที่ตัวเองนะ แล้วก็ไปแจกจ่ายให้คนในองค์กรที่บ้านด้วยอย่าลืม ทั้งที่บ้านและที่ทำงานสร้างความสุขแล้วเราก็จะมีความสุขนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดไปค่ะ พรุ่งนี้ต้องไปออกกำลังกายด้วยนะจะตื่นไหม
ครับครับ ถัดบอกว่าเนี่ย สั่งไก่นะไว้ด้วย
เอ๊ะมันมาจากทางไหนวะ โอ้วิวสวย เอ๊ะ ทำไมยังไม่มากี่โมง
เมื่อไหร่พี่ปุ้ยจะมาเนี่ยพี่ไก่รอนานแล้วนะ
อ้าว มาแล้วโอ้ยเร็วสิ เพื่อร่างกายที่ดีมาออกกำลังกายกันนะจ๊ะ
รักออกกำลังกายเป็นจุดมุ่งหมายสร้างสุขมวลชนนำชีวิตทุกคนมีสุขภาพดีด้วยสิ่งนี้กินอาหารครบหมู่ได้นอนพักผ่อนและออกกำลังคนจะมีพลังมีฝันมีหวังดังใจอยากมี รักออกกำลังกายที่ไหนก็ได้ไม่เกี่ยงที่ทางยืดเส้นยืดสายตามเลือดลมต่างๆหมุนเวียนได้ดีคนร่างกายแข็งแรงสุขภาพจิตเบิกบานแจ่มใสมีชีวิตห่างไกลจากโรคจากภัยคุกคามไม่มี ร่างกายของคนเรา จะอับเฉามันอยู่ไปทำไม ทำชีวิตให้สดใส ตื่นแต่เช้า ตื่นไม่ทันเวลาไหนก็ทำได้ วอร์มร่างกายนิดหน่อย แล้วค่อยๆออกกำลังให้สุดแรง